สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนลนะคะ วันนี้จะมาทำไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวหมูยอพริกสดนะคะ ตอนนี้ก็หั่นเตรียมของก่อนนะคะ หั่นพริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูแล้วก็หั่นหมูยอนะคะ วันนี้ทำเมนูง่ายๆค่ะ เอาเป็นไข่เจียวหมูยอนะคะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ปรุงนะคะ ปรุง เอาเครื่องปรุงใส่ ไข่เจียว ไข่สองฟองนะคะ มีไข่ ใส่ไข่สองฟองนะคะ แล้วก็มาปรุงซีอิ๊วขาวนะคะ ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะเนาะ เอานิดนึงนะคะ ไม่เอาเยอะเดี๋ยวเค็มไป ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ไข่เจียวใส่น้ำปลาเนาะ จะได้หอมๆ อร่อยๆ นะคะ ใส่นิดเดียวเหมือนกันนะคะ ใส่น้ำปลา จากนั้นก็ใส่พริกนะคะ ใส่พริกสดลงไปนะคะ พริกหั่น แล้วก็ตามด้วยหมูยอนะคะ ตามด้วยหมูยอ ใส่หมูยอลงไปนะคะ ใส่ตามใจชอบเราเลยเนาะ ใส่เยอะใส่น้อยนะคะ ชอบกินหมูยอเยอะก็ใส่เยอะๆ ได้นะคะ จากนั้นเราก็มาตีไข่ ตีไข่ ตีไข่นะคะ จากนั้นเราก็มาใส่นี่ด้วยนะคะ ใบโหระพาค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ คนๆ ให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะ ไปเจียวได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็กระทะตั้ง จุดแก๊สแล้วนะคะ เอากระทะตั้ง ใช้ไฟอ่อน ใช้ไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลาง ว้าย <laughs> ใช้ไฟกลางๆ ก่อนนะคะ กระทะเริ่มร้อนนะคะ แล้วก็เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะก่อน กระทะเอียงนะคะ กระทะเอียงนิดนึง แก๊สไม่เสมอกัน พื้นไม่เสมอ พอกระทะเริ่มร้อนแล้วก็เทไข่ลงไปนะคะ ไข่เจียวหมูยอใบโหระพานะคะ หอมๆ ทำเมนูง่ายๆนะคะวันนี้ หอมมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมหอมนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ เช็คดูไข่ด้านล่างนะคะ วิธีทำให้ไข่แบบหนานุ่มนะคะ แล้วก็ ตะปบข้างๆขึ้นมานะคะ ตะปบ เอาริม ตะปบ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นเราก็ พลิกไข่นะคะ นี้เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็ ตลบมาแบบนี้นะคะ ตลบ นี่ได้แล้วนะคะ เขาเรียกตลบเนาะ ไม่ใช่ตะปบนะคะ ตลบไข่เนาะ <laughs> ตลบไข่นะคะ พูดผิดขออภัยด้วยนะคะ เขาเรียกตลบแล้ว ตลบไข่ข้างๆขึ้นมาเนาะ จะได้แบบไข่จะได้ดูหนานุ่มนะคะ สีเหลืองกรอบนอกนุ่มในนะคะ ดูน่ากินมากๆเลย แล้วเราก็พลิกอีกครั้งหนึ่งนะคะ พลิกอีกครั้งหนึ่ง พลิกกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ ก็จะได้รูปร่างแบบนี้เลยนะคะ ดูน่ากินนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลย ปิดแก๊สได้ แล้วเราก็ตัก ใส่จานได้เลยนะคะ ตักไข่มาใส่จาน ดูน่ากินมากเลย ไข่เจียวหนานุ่มนะคะ น่ากินน่ากินนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ เมนูง่ายนะคะ ง่ายๆ แค่นี้ก็อิ่มอร่อยแล้วนะคะ ไข่เจียวหมูยอนะคะ หมูยอ ใส่ใบโหระพา หอมใบโหระพามากๆเลยนะคะ หอมใบโหระพาแล้วก็ กลิ่นน้ำปลาด้วยนะคะ หอมน้ำปลา นี่กรอบนอกนุ่มในนะคะ ชิ้นนี้ไม่ได้ไหม้นะคะ กรอบๆนะคะ กรอบๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ กับ เมนูไข่เจียวหมูยอใบโหระพานะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับกำลังใจนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ